ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นช่วงนินทา Roxy นะคะ เวลาอยู่กับฮาวายนะคะ เขาจะเป็นม้าที่เป็นตัวเองนะคะ ซึ่งมันไม่ถูกต้องคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ คนฝึกอ่ะ จะไม่ฝึก Roxy แล้ว เพราะว่า Roxy ไม่ได้เป็นแบบแผนตามที่เขากำหนดท่านผู้ชม ฮาวายคิดว่านะอาจจะเป็นเพราะฮาวายนั่นแหละ ที่ไม่ตะคอกเขาไม่ดุเขาแล้วก็ตามใจตามใจคือเวลาเขาร้องจะไป เอ่อไปทำธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยข้างนอกใช่ไหมคะ ฮาวายก็จะพาเขาไปทุกครั้งนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าหมามันไม่ได้รับการอดทนท่านผู้ชม บางทีท่านผู้ชม ความรู้สึกของฮาวายนะคะ ความรู้สึกคือเขาปวดอ่ะเราก็ต้องพาไปเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮาวายอยู่กับเขาว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง แทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยดีกว่าท่านผู้ชมมันก็เหมือนมีชีวิตด้วยกันนะ เราจะไปโหดอะไรเยอะๆอะไรแบบนี้ฮาวายก็เลยคิดว่าเราไม่ควรจะทำหรือเปล่าท่านผู้ชมฮาวายไม่รู้นะฮาวายไม่รู้จริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชม แล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะคะ เขาจะจับสายอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ประมาณแค่เดือนเดียวนะคะ สายเนี่ยโดนกระชากท่านผู้ชม เขากระชากมั่งเรากระชากมั่ง ขาดท่านผู้ชมตอนนี้สั่งมาใหม่แล้วนะคะ เอาแบบว่าแน่นหนาเลยทีเดียวท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อุดหนุนป้ารัตนาด้วยท่านผู้ชม กระเป๋าหรือถุงผ้านะคะ น่ารักทีเดียวนะท่านผู้ชมนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ ใช้แบบสะดวกมากท่านผู้ชมค่ะก็คือนะคะก็ใครอุดหนุนได้ก็ช่วยอุดหนุนป้ารัตนาด้วยนะคะ ไส้อั่วไก่นะคะสองร้อยห้าสิบ ไส้อั่วหมูสองร้อยหกสิบค่ะ รวมค่าส่งแล้วนะคะ ยังไงก็จะช่วยกันนะคะ วันนี้ก็มานินทา Roxy ท่านผู้ชม Roxy นี่ทำให้ฮาวายรู้สึกแบบบางทีแบบเหนื่อยมาก สู้ไม่ไหวมาก แล้วเขาตัวใหญ่เพิ่มขึ้นจากเดิมมาก แล้วหลายๆคนบอกว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ฮาวายสู้ไม่ไหวท่านผู้ชมก็เดี๋ยวยังไงติดตามตอนต่อไปนะคะว่า Roxy จะทำให้ฮาวายปวดหัวมากขนาดไหนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี อย่าลืมอุดหนุนป้ารัตนานะคะ ฮาวายไปแล้ว สวัสดีค่ะ